เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพ วันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 มื้อวันพุธที่ 6 ลาวพัฒนาเลขบนก็ออก 17 เลขล่างก็ออก 17 พี่น้องโชคหมานกันบ่น้อ ของเซียนกรุงเทพเข้าตัวกันแล้วก็เป็นตัวกลับ ส่วนเลขวิ่งบนบ่เข้าพี่น้อง8กับ9บ่เข้า เลขมันออก 17 เข้าตัวกัน เข้าตัวกัน ล่างก็17บนก็17นี่เป็นตัวกลับ แต่ล่างนี่ให้วิ่ง7กับ8ก็เข้า7อยู่พี่น้องเลขวิ่งรูดเข้า7อยู่ จับคู่บ่เข้า มาเบิ่งไปนำกัน เอาเพิ่นสิให้มาตัวใด แนวทางลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันศุกร์ 8 ลาวพัฒนา บน วิ่ง บนวิ่งรูด 8 9 บนวิ่งรูด8กับ9บนวิ่งรูด8กับ9จับคู่ 80 81 82 90 91 92 กัน 70 71 ตัวกัน ส่วนตัวเน้น เน้นที่ ตัวเน้นเน้น 80 90 81 91 ตัวเน้น
ตู้เย็นเอามาจะสว่างเหมือนอุ่นใส่รถ
ล่าง วิ่ง ล่างวิ่งรูด 6 7 ล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 ส่วนจับคู่ล่าง 61 62 63 71 72 73 ตัวกัน 51 52อันนี้ตัวกัน ส่วนตัวกัน ส่วนตัวเน้น 61 62 71 72ตัวเน้น เอาแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพวันศุกร์ที่8กันยายน2566บน วิ่งรูด8กับ9ส่วนจับคู่บนกะ 80 81 82 90 91 92ส่วนตัวกันกับ70 71ส่วนตัวเน้นบนกับ80 90 81 91อันนี้เน้นบนนะพี่น้องอันนี้บนบน ล่างวิ่งรูด6กับ7ล่างวิ่งรูด6กับ7จับคู่กับ61 62 63 71 72 73ตัวกันก็คือ51 52ส่วนตัวเน้น61 71 62 72แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะตามว่ามักกะพานเนาะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม